นะครับวิธีการไล่น้ำมันเมกแบบใช้สลิงฉีดเข็มฉีดยาฉีดเข้าไปนะครับเป็นการไล่น้ำมันที่ง่ายกว่าการหยำแต่ถ้าเป็นปั๊มแท้หรือว่าของเดิมยังไงการกดเดิมๆมันก็ง่ายเหมือนกันใช่ไหมนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากไปไล่ก็เอาวิธีนี้ไปไล่ได้นะครับ
นี่ไงเต็มเต็มระบบไง
นี่ไงนี่ นี่นะครับก็คือเมกนิดนึงก็คือกินชับชับชับแล้วนะครับผมนะก็เรียกว่าวิธีการไล่น้ำมันเมกก็คือแบบนี้นี่เองนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ก็ เราอย่าลงแต่โซนิกโซนิกโซนิกไปก่อนนะเพราะผมกลัวเพื่อนๆจะเบื่อน้องดีมก็เลยเอาโซนิกมาให้ดูนะครับยอดวิวไม่มีไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าเราอยากเปลี่ยนแนวมาเป็นเจ้าโซนิกบ้างนะครับผมนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูเจ้าโซนิกเนี่ยกดไลค์ไว้นะครับผมนะและผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมาเคลียร์ปรับเจ้าน้องโซนิกใหม่นะครับเพราะว่าน้องโซนิกเนี่ยที่เราไปทำใหม่มานะครับก็คือไปเดินระบบไฟมาไปทำเรือนเพิ่มมาอะไรเพิ่มมานะครับและก็ตอนนี้นะครับประเด็นก็คือว่าระบบเมกหน้านะครับก็คืออาจจะมีคนคอมเมนต์ผมด่าผมอีกอะไรอย่างเงี้ยผมพูดผิดอะไรก็ช่างเถอะเพราะว่าคนบางคนมันก็พูดไม่เหมือนกันนะขนาดเฮ้าตั๋ว กูมึง เราเธอมันยังไม่เหมือนกันเลยครับเพื่อนๆแต่ความหมายมันก็คือความหมายเดียวกันนะครับมาเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนี่เลยครับเพื่อนผมจะให้ดูนะครับเมก หน้าของผมตอนนี้นะครับมันอยู่แบบนี้ มันกำลึกเกินไปนะครับและผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นคงหรือว่าปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับมันมันไม่ค่อยอยู่อ่ะเออแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำให้มันแบบว่าเมกแบบประมาณนี้ก็คือกินเลยนะครับ นี่ ประมาณเนี้ยประมาณนี้ก็คือกินเลยนะครับถ้าเมกประมาณนี้กินอ่ะมันจะดีกว่านะครับแล้วก็สาย นี่ผมโคตรเสียดายเลยครับเพื่อนสายผมมันไปเถอะแล้วครับคือผมเพิ่งเปลี่ยนสายมาใหม่นะครับนี่ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าโอเคครับผมนะเพื่อนๆคลิปนี้เราก็จะมาสอนและเดี๋ยวเรามาถามพี่เขากันนะผมนะว่าไล่ขั้นตอนไหนบ้างและก็ทำยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกคือขันขันอะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็นน็อตไล่ลม
น็อตไล่ลมนะครับนี่
ใช่
อันนี้นะอันนี้ไล่ไล่ลมปั๊มล่างใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม อ่าขั้นแรกนะครับคลายน็อตไล่ลมปั๊มล่างวิธีที่เราจะไล่เราจะไล่เป็นแบบไหน
ก็จะใช้สลิงเนี่ยฉีดแล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างบนมันจะไล่ง่ายฝ่ามันจะ ง่ายฝ่าหยอดข้างบนแล้วก็ค่อยๆกลับมัน
อืมคือค่อยๆกำมันช้าใช่ไหมอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไล่กับเข็มแบบนี้นะครับจะเร็วแค่ไหนเพราะว่าอันนี้เป็นสลิงนะครับก็เราคิดว่าน่าจะไม่ยากเพราะว่าตอนที่เราไล่กันครั้งแรกก็คือเราไล่กันแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีที่ไล่จริงๆเนี่ยเราทำยังไงบ้างนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราเอามาให้ดูกันจะจะแบบว่าง่ายๆเลยนะเผื่อว่าใครอยากซื้อก็คือซื้อน้ำมันเมกขวดนึง แล้วก็สลิง เข็มนะครับแต่ต้องมีสายด้วยนะพวกหลอดลมอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เนี่ยคือเคลียร์ของพวกอะไรให้มันสะอาดก่อนนะครับแล้วก็ใช้เบอร์เบอร์สิบสามไหม
เบอร์สิบ
เบอร์สิบนะครับนี่เบอร์สิบขันออกอ่ะ
เบอร์สิบคลายตรงนี้ออกนะ
อ่าโอเคจัดไปครับผมวิธีการต่อไปแล้วก็เปิดฝาอ๋อเมื่อกี้เปิดฝาใช่ไหม
ใช่
อ่านะครับเมื่อกี้เปิดฝาแล้วเราต้องคลายเขาเรียกว่าอะไรตัวไล่ลมข้างบนปั๊มนี่ไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องนะคือขันแค่ข้างล่างเลย โอเคนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกัน ถอดออกมาเลยอะ
ก็ต้องเอาน้ำมันเบรกเก่าออกก่อน
เลยนะครับ เนี่ยพวกขอบอะไรเนี่ยมันลอกหมดเลยใช่ไหม
ใช่สีมันจะลอก
อืมนะครับ
ชุดสียังแตก
จัดไป แอท บี เอ็น เก้าเก้า เสริมความมั่นคงรวดเร็วทันใจด้านการเงินต้องที่นี่เลยครับผมและถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากเล่นเกมนะครับและเกมที่ผมจะมาแนะนำนี่เลยครับเพื่อนๆเกม Casey Bomber นะครับเกมนี้เนี่ยเล่นง่ายมากๆคอเกมเนี่ยเขารู้จักกันดีนะครับและถ้าเพื่อนๆไม่มีบัญชีธนาคารก็สามารถฝากถอนด้วย True Money Wallet ได้เลยนะครับเพื่อนๆสะดวกสบายมากๆและที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมหรือว่าเก็บหน้าจอนี้ไปนะครับเพราะเขาจะได้รับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มไปเลยทันทีนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากเล่นเกมก็แอดไปได้เลยครับผมที่ แอท บี เอ็น เก้าเก้า อย่าลืมเติมแอดนำหน้านะจริงนะครับผมนะชุดสีที่เขาบอกว่าปั๊มบนแตกใช่ไหมส่วนส่วนใหญ่เนี่ยปั๊มบนจะแตก แล้วก็ล้าวแตกลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือดูดเคลียร์ครับผมดูดคายดูดคายครับ อ่าแล้วเราก็ล้างอีกทีใช่ไหม เดี๋ยวหลักๆเลยเนี่ยเราอยากรู้วิธีฉีดเข้าไปดีกว่าว่าพี่เขาจะฉีดเข้าไปยังไงนะครับอันนี้เนี่ยคือสำคัญเลยก็คือ
ที่ฉีดก็นี่เลย
ที่ตรงนั้นมันขันแน่นหรือยังหรือว่าแค่ขันพอรวมๆอ่ารวมๆนะครับ
ตรงนี้แค่เอาแค่หลวมๆไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราฉีดน้ำมันเบรกเข้าไป
อ่าโอเค ฉีดเข้าไปดีกว่าเพราะว่านี่นะครับจุดที่หลายๆคนอยากรู้นะครับวิธีการไล่น้ำมันเมกแบบใช้ สลิงฉีดเข็มฉีดยาฉีดเข้าไปนะครับเป็นการไล่น้ำมันที่ง่ายกว่าการหยำแต่ถ้าเป็นปั๊มแท้หรือว่าของเดิมยังไงการกดเดิมๆมันก็ง่ายเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นปั๊มเดิมมันหยอดข้างบนได้ง่ายฝั่ง
เออ เออก็คือเดิมๆเออของเดิม
ก็แล้วแต่แล้วแต่ถนัด
แต่นี่มันคือของแต่งไงมันไล่เดิมๆไม่ได้ไงให้จิโกะอ่ะเรามาดูกันให้คันรวมๆนะ แล้วก็ยัดหัวไป
ขึ้นไหมข้างบนพุดพุดไหม
พดพดอืม
นี่อากาศ
ก็คือใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ ฉีดยาเข้าไปครับ
ใช่
อ่านะครับพอเราฉีดขึ้นไปแล้วนี่นี่นี่ครับผมเพื่อนๆจะขึ้นมา
อ่า
จะขึ้นมาข้างบนนะครับเป็นฟองอากาศปุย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 นะครับ นี่วิธีการไล่น้ำมันเมฆแบบชิวๆนะครับที่ไล่ง่ายมากๆนะครับผมนะวิธีนี้นะครับ เจ็ด มันไล่ง่ายใช่ไหม
ใช่มันไล่ง่ายกว่า
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ทั้งนั้นเลย
อ่านี่นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ กำเมฆไล่ลมอีกสักทีใช่ไหม
ใช่ค่อยๆไล่
อืม อ๋อหรือว่าที่เราฉีดเนี่ยก็คือน้ำมันมันจะพุ่งเข้ามาในสายหรือว่าเต็มสายดีกว่าเดิม
ใช่มันจะไม่มีลมไง ลมมันจะไม่เยอะ
อืม อืมประมาณนั้นนะครับนี่ก็คือไม่ไม่ค่อยอ๋อลมที่แบบว่า มันค้างๆในสายนะเป็นอากาศนะครับ
ใช่
ก็คือมันจะไม่มีนะ ไหนทำอะไรเรายัดจากข้างบน
ใช่เพิ่มเพิ่ม
อ่าเพิ่มนะครับ ลองคลายข้างบนสักทีไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่าโอเคนะเพื่อนๆตอนนี้เราก็กำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มาคลายตรงนี้ด้วยนะครับก็คือเริ่มจะแข็งแล้วนะครับเพราะผมอยากได้แบบแข็งๆนิดนึงนะครับมันจะได้โอเคสักหน่อยเวลาในการกำนะครับเราจะได้มั่นใจนี่ก็เรียกว่า จะได้แล้วแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา ดูกันว่าหลังจากที่มันได้ปกตินะครับมันจะเมกกินดีแค่ไหนนะครับแล้วก็เราจะไล่แบบเต็มระบบให้ดูเลยแบบว่าเมกนิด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 ก็คือกินเลยนะครับอืม
นี่ไงเต็มเต็มระบบไง
นี่ไงนี่ นี่นะครับก็คือเมฆนิดนึงก็คือกินชับชับชับแล้วนะครับผมนะก็เรียกว่าวิธีการไล่น้ำมันเมฆก็คือแบบนี้นี่เองนะครับก็คือเสร็จแล้ว อันนี้ได้ได้เลยนะครับแต่ถ้าจะให้แข็งกว่านี้ก็คือกำกำไปอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยปิดนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับก็คือวิธีการไล่เข็มฉีดยาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามันไล่แล้วมันไม่ลงก็ลองปลดล็อกตัวบนดูนะครับเผื่อมันจะมีอากาศอยู่ที่ข้างบนด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็นี่ก็ทำการปลดแล้วก็ฉีดเข้าไปเพิ่มนะครับเพื่อให้มันแน่นแน่นนะครับก็ประมาณนี้ก็เรียกว่าเสร็จแล้ว เจ็ด คือเมฆขนาดนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องถามนะครับว่าข้างล่างเนี่ยกินขนาดไหนนะครับเพราะว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยเมฆหน้าเป็นสิ่งสำคัญเพราะเมฆหลังผมไม่ได้ใส่แต่ถ้าจะใส่เนี่ยก็ดูกันอีกทีนะครับใครว่าใส่คือมีคนเขาไม่ได้ใส่นั่นแหละถ้าใส่เราจะต้องเบิก เอ่อพักเท้ามาด้วยนะครับมันก็จะวุ่นวายหลายอย่างนะครับมันก็บอกยากเนาะ อ่าโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราไล่กันเสร็จนะครับเราก็ต้องล้างทำความสะอาดใช่ไหม
ใช่ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้มันกัด แต่ถ้าใครอยากได้ชุดสีใหม่ก็ ไม่ต้องล้างใช่ไหม
ใช่แนะนำเอาน้ำมันเบรกราดเลย
นะครับผมแล้วใครอยากได้ชุดสีใหม่ก็ไม่ต้องล้างคราบน้ำมันเมฆนะฮะอันนี้ผมก็ล้างเรียบร้อยแล้วไงคือผมไม่อยากได้ชุดสีใหม่ไงผมชอบแล้วไงโอเคนะครับเพื่อนๆนะถ้าใครก็คือขันเมฆอะไรให้แน่นนะครับเพื่อนๆเพื่อความปลอดภัยหรือว่าเมฆไม่หลุดนะครับอันนี้เราใช้ไว้วิ่งทริปในเดือนหน้าเดือนหน้าผมอยากไปกำแพงเพชรแต่ว่ามันก็ไกลอยู่นะครับห้าร้อยห้าสิบโลถ้าขับรถเครื่องไปก็โก๋นิวจะขับ X-Max ไปด้วยมั้งถ้าขับไปด้วยผมว่าจะซื้อกล้อง GoPro นะครับดูก่อนแล้วกัน เออนี่แหละนี่นี่แหละที่ที่ที่ต้องการ
ประมาณนี้นะ
ก็เรียกได้ว่าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากไปไล่ก็เอาวิธีนี้ไปไล่ได้นะครับเดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะพูดอธิบายใน insert หรือว่าอะไรอีกทีหนึ่งนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามมาด้วยนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและระบบเบรกระบบ safety ของโช้คเนี่ย โช้คหน้าโช้คหลังเนี่ยมันเป็นความปลอดภัยชั้นสูงนะครับเพื่อนๆต้องใส่ใจของพวกนี้นะครับโดยเฉพาะผมเนี่ยใส่ใจเบรกหลังโดยการไม่ใส่เห็นไหมพูดเสียดีแต่ตัวเองไม่ใส่นะครับผมแล้วก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆใครอยากไล่น้ำมันเบรกก็จัดไป
Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. I'm sure if there's something that I can't find the words to say, I know that there will be.